ราคาทองคำในช่วงเช้านี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับนักลงทุนครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ 1 คนรับ 50 เหรียญ 10 คนรับ 500 เหรียญ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมี PROMOTION ประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับเปิดให้บริการมากว่า 13 ปีแล้ว ตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI นะครับ ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง 12 จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ และถ้าหากว่านักลงทุนอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในห้องซิกของกระผมได้ ผมพร้อมที่จะดูแลนักลงทุนนะครับตลอดทั้งวันเลย และนี่ก็คือประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.22% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.31% ดัชนี NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลยครับ 0.63% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยตลาดนั้นได้รับแรงหนุน จากการที่นักลงทุนช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากตลาดร่วงลงอย่างหนักในสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีครับดาวโจนส์ก็ดีดตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนื่องจากนักลงทุนยังกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนักลงทุนครับก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับนักลงทุนที่ปรับตัวปิดลบไปนะฮะตามที่เราได้เห็นเลยก็คือตัวเลขยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับก็เลยเป็นปัจจัยช่วยหนุนตลาดให้สามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับผม WTI ปิดลบ 64 เซนต์วิตกเฟดขึ้นดอกเบี้ยฉุด demand น้ำมันครับ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้เปิดเผยว่ายอดสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐาน ซึ่งเป็นคำสั่งซื้อสินค้าทุนที่ไม่รวมเครื่องบินแล้วก็สินค้าด้านอาวุธ และก็เป็นข้อมูลที่บ่งชี้ถึงแผนการใช้จ่ายของภาคธุรกิจนั้น ปรับตัวขึ้น 0.8%ในเดือนมกราคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะขยับขึ้นเพียง 0.1%หลังจากที่ร่วงลง 0.3%ในเดือนธันวาคมครับทางด้านของคุณไรอันเดทริกนักวิเคราะห์จากบริษัท Carson Group ได้กล่าวว่านักลงทุนกังวลว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเกินคาดเนี่ยมันอาจจะทำให้เฟดต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป โดยล่าสุดก็มีกระแสคาดการณ์ว่าเฟดนั้นอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5%ในการประชุมเดือนหน้าครับ คุณเควิน คัมมินส์นักวิเคราะห์ของ Wall Street นะครับนักลงทุนครับขออภัยครับของ NatWest Markets คาดการณ์ว่าเฟดนั้นมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมเดือนมีนาคมนี้มากกว่าที่จะเป็น 0.25% หลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายผู้บริโภค หรือว่า PCE ที่สูงกว่าคาดในเดือนมกราคมครับนี่เป็นข่าวที่สร้างบรรยากาศกดดันให้กับราคาพลังงานนะครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำปิดบวก 7.8 เหรียญรับแรงช้อนซื้อดอลลาร์อ่อนค่าหนุนตลาดครับ สัญญาทองคำก็ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับนักลงทุนครับก็ตามปัจจัยเลยตัวเลขในคืนที่ผ่านมาประกาศออกมาแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยสร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาทองคำไปได้อย่างไรก็ตามครับขาบายยังคงต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะครับกว่าที่จะกลับขึ้นไปสู่บริเวณยอดบนได้วันนี้ก็คงต้องลุ้นกันต่อครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราสวัสดีครับ